สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า ได้ตำหยังปุกปุกปักปักน้อเนาะ
เปะใส่รถก็ได้ดอก
ตัวใส่
อ้อมปลาไหลเด้อครับ
มาตำใส่กัน
ไปใส่ปลาไหลก็บ่ได้ปลาไหลเซาถือหรือมันสิเข้าหูหรอบุ
อ่ะ
เอามื้อนี้อ้อมปลาไหลกินกันครับมื้อนี้
พ่อใหญ่ หวัดดีเพิ่นแหน่พ่อใหญ่
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนล่ะครับมื้อนี้
หาปลาไหลก็กินแต่ปลาไหลเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ว่าก็เป็น หาได้ก็กินอันนั้นล่ะ
<laughs> มันเป็นมันเหรอว่าตัวดำตัวนั้นคือเก่ามันเหลียงงามซั่นเด้บัด ยังหุยๆอยู่ อันพี่น้องทางพยัคฆ์เพิ่นโทรมาจองพะนะบ่ได้เด้อพี่น้อง มันเศร้าถึกแล้ว น้ำขึ้นน้ำลงพ่อใหญ่มื้อนี้
น้ำก็ส่งสิขึ้นส่งสิลงคือจังไดดอก
ส่งโต
ใส่
เดี๋ยวบางกันบ่เที่ยวผมไปใส่อีกบ่เที่ยวมันถือก็จังสิบอกดอกเด้อครับ ว่าช่วงนี้ ไปก็ได้พอปานกันเลยครับลุงก็ได้
อืม
ต้องใส่เครื่องปรุงเข้าไปนำโอ้
ใส่เลยนะหอมเออ
เจียวนรก
เออนี่
<laughs>
หอมไหม
สูตรตะไคร้ก็หอม
กันหอม
น้องการหาอยู่หากิน มันก็บ่แม่นว่าเฮาสิได้หลายซุมื้อเดะ มื้อจังหนึ่งก็ได้มื้อหนึ่งก็บ่ได้เดะ ตัวอ้อมนี่แซ่บๆนี่อ้อมปลาไหลนี่ฮะ
บ่แม่นได้น้อยได้หลายก็สิได้ขังไว้ติพ่อใหญ่บ้านนี้เรา
ขังไว้แล้ว
เพราะว่า ยามมันหาบ่ได้เนาะ
มันบ่แน่นอนเด้
โอ้ย
ยังมื้อจังหนึ่งบ่เป็นตาได้ก็ได้เด้บาดนี้
มันก็สิมือได้มือบ่แหล้ว
เออ
หาปลาในหนองเนาะ
แม่น
แต่จุดในสางก็แท้ก็ยังบ่ได้อยู่ดิ
น้องก็บ่แม่นน้องน้อยๆเนาะบาดนี้น้อง
มือบ่ได้ เออ
เฮ้ยสุดสายหูสายตา ก็เคยเป็นหยังได้อยู่ได้กินอยู่
หนองมา พุทธสารคามพุ่น
ฮอด
ฮอดอุบล
<laughs>
นี่ปลา
เอาคนกันกันเด้อ
แต่ว่าจักตำบลจักอำเภอเนาะ
เออ
โอ้เกียร์ใส่เป็นหน่วยเลยเด้อครับ
ไป
ปลาเอาชิมกันนะ
<laughs> ปอมซิมเลย
ปลาไหลกันเฮาล่างจากหลายมันบ่มีเลือดนี่มันก็บ่แซ่บเด้
เพิ่นว่ามันแสบน้ำเลือดมันติพ่อใหญ่
แม่น ปลาไหลนี่แซ่บเลือดเฮาขังไว้จักหน่อยกันเฮาใส่ลัน
อืม
มื้อรุ่นมาเฮาสิบ่ได้คั่วอะไรนี่บัด มันสิแซ่บบ่คัก
ไปพ่อใหญ่เฮาค่ะ
มือรุ่นว่าปลาไหลแพงเขาก็ใส่ลั่นมาเขาก็เอาเหล็กเสียบเขาก็ไปขายเขาว่าปลาไหลแพง
<laughs> ปลาไหลแท่งว่าติ
ราคามันก็ขึ้น
เอาไฟก็ลุกได้ที่พอดี โอ้ขัวกันนำบาด
หม้อไหม้แล้วติพ่อใหญ่
สิใหม่ตัวปานนี้แม่หมอบ่ได้ใส่น้ำนะ
หอมห่วยเลยพ่อใหญ่
เอาหยอดน้ำแล้วครับบัดนี้ ข้าวขัวสุกแล้ว นี่ล่ะความจะไปใส่น้ำหลายแล้วเถอะ
โอ้เสียงหมอปดบุบๆอยู่ กันทำไง
โอ้
เดี๋ยวเอาไปเลย
ตามจังหน่อยกันเด้อบาด นี่มันยังสมควรกัน เนื้อหนังมังสากับผัก นั่งหั่งหญ้า เอาตำราเป๊ะ อ้อมได้ผักกระโดนนังแสบผักนี่เพิ่น
อืม
ผักกระโดนสิออกมาสีขุ่นๆคือกันกับเลียดปลาไหลดิ
อืม
คนว่ามันสิฝาดมันบ่ฝาดเลยผักกระโดน
คันมันสุกมันบ่ฝาดบ่
มันคนหลายก็บ่ได้มันสิมุน ไปสุกสิว่าบ่มีตอน
ซิมดูพ่อใหญ่
โอ้ได้แข้งซิมหมดเด้อบาด
โอ้น้ำคือแดงอ่องตงแท้พ่อใหญ่
นี่ล่ะมันสีสันมันให้
อืมโอ้
โอ้ เป็นไดวะ
แซ่บคักเด้อพ่อใหญ่
ที่มึงไม่อีกนะ
ไปเด้อ
อืม
ไว้กันนะ
สุกแล้วเนาะพ่อใหญ่บัด
นะ เดี๋ยวเราจะได้กินข้าวกินน้ำเด้อครับพี่น้องโอ้ยออมปลาไหลคักขังเลย ออมขนาดน้อยเนาะไปเกี่ยวหญ้าใส่เนาะใส่แต่ปลาไหลบ่กินออมปลาไหลเกี่ย นี่
อืม
เฮาหาเฮาต้องกิน ปลาไหล
จ้า
แม่น เบ้ย
อืม
แซ่บ
พี่น้อง เป็นใด
เสียบคักมันนี่
จางนี่บ่จางนี่พอดีเลย
พอดีเลยเห็นบ่
นอกประตูไปขายบ่
สามดังแถวที่ความปลาไหล
มันมาประตูนี้ไปขาย
เขียเด้อนี่
ป้า ทำความสะอาดเรือนได้ลูกสาวหลานสาวเพิ่นสิมาอยู่
เขียคำหน่วยเลย มันอยู่กับไผบ่
อยู่สองคนมันเฮ็ดงานยามคืนมันเลิกดึกพะนะ4 ทุ่ม ก็เลยสิมาพักพี้คันไปอยู่นามันไกล
บ้านสามหลัง
เออ
รวยไหม
บ้านหลายหลังเลยก็บ่ดีดิ
มันว่าบ่รวย
มันดูแลบ่ทั่วถึง
เพิ่นหลายคนดูแลอยู่
มันว่าบ่รวย
เพิ่น
ครับเป็นบ้านใหม่คือสมัยเก่านี่ปวกเซาแล้ว
อืม
<laughs> คนบ่อยู่ปวกก็เซาได้พอ
เออ
เสาปูนก็ขึ้นได้เด้อ
ขึ้น
บ้านที่กันไปเบิ่ง เฮียนหลังพ้นมาอยู่หั่นข้างเฮียนข่อย
มันบ่กินละปูนมันละไต่ขึ้นไปไปกินไม้
มันไต่ขึ้น
นี่เป็นทางขึ้นไปใช่ไหม
เรื่องเทิงพุ่นมัน
เออ
ให้ทางขึ้นไปหาใหม่มันตลาดเขาวะ ตอนนี้ก็เห็น
โอ้จำเสียขึ้นนี่คือแสบบักเลยวะ
เฮ็ดเอานั่นไหม พากันเอาไงพาเรายาไปฉีดที่บ้านไหมครับ
เออ ของข่อยหลังในอยู่ทางเทิงพู้น
เขาเลยไปถามเขาเจ้าว่า ขีดกันหยังนี่กันปวกลงสิเขาเลยว่า
<laughs>
มันขึ้นไปเบิดแล้วไหมขีดกันปวกลงสิเขาเลยว่าอยู่นะ
เออ
มันบ่ลงนี่ขันไม้บ่เบิดอ่ะ
อืม
ไปฉีดน้ำเสากันปวกลงบ่บ่ให้ปวกลงนะกันไว้
คิดเบิ่ง
บัดนี้ปลวกมันกินมันบ่กินข้างนอกให้คนเห็นเดะมันกินข้างในพู้นเดะ
เขาอั่น
เปียกข้างนอกยัง
ขึ้นไปเบิ่งเหล้าอยู่อั่นนะ
โอ้
มันบ่กินนี่ไม้แก่นไม้อั่นไม้โบราณของพ่อของแม่ตะกี้
เออ
มันขึ้นไปเทิงดึงงุ้มหัวไปจังซี่เนาะ
เออ
หักใส่หัวซะเนาะซั่นว่าให้ว่าคือขาดเบิดหรอก
ติ
แม่นว่าสิไปมามันสีลงนี่แต่ว่าขึ้นบ่ได้ ต้องเอาไม้เซาะลง
ซอสังกะสีสิบ่ขาดติไง
บ่เฮาก็จะทังสังกะสีแห้งซะเนาะ
เฮียนเอี่ยข่อยเห็นบ่ ตอนข่อยบวชคนอยู่เทิงๆอะไรเขาจมบ่พังกันตอนบวช
เออ
เออ
มันกินขางไหม
เอาก็เรือนผู้ใดนั่นเด้พะลงเบิดยังตะหลังคาแหมพื้น
นั่นแหละแม่ท้อง
แป้นปูนี่มันกินเบิดเลย
มัน กินขางไหม
เออ
กินได้ขางเดียวไหม สามขางมากินเลย
มันสิมักกินขางกินคือ
เออ
ใครแน่ป่ะนี่
ป๊อด
บวชแล้วโดนเตือเอาไม้ไปคอมันดังกกกกกกก
ก็บ่ว่าจากลือหรอกครับบ่ว่า
เปลี่ยนเลย
บัดยามไปเฮาก็ได้พักพาอาศัย
จ้างสร้างมาเปลี่ยนใหม่หรือไม่ต้อง
เออ
บัดนี้บังคับเฮาฮื้อดิบัดนี้
ไปแล้วบ่มีหม้องพักเดะบัด
เปลี่ยนเป็นขางเหล็กเลยดิ
เฮ็ดเถียงนาน้อยติ
ฮะ
เฮาสิเถียงนาน้อยเฮาสิย่นเข้าไปอีก
เออ
แต่สังกะสีก็จะไว้คือเก่าอยู่
อา
เนี่ยเปลี่ยนเป็นขางเหล็กเลยดิเอาเหล็กขึ้นใหม่เลยเอาเหล็กขึ้นใส่เลย
อืมอืม
บวกกินทั้งใน แล้วตอนบวชมันมาพังห้อง
เพราะว่าเฮาสิย่นดอก ยามเฮาไปเฮ็ดนาเฮาก็สิได้ พักได้พาได้ เฮ็ดพี่น้องไปก็เที่ยเฮาดำเฮ็ดนาสิก็สิได้ หม้องอยู่หม้องกินเฮ็ด ตอนนั้นกินเฮาบ่ต้องเฮ็ดใหญ่ก็ได้ดอก เฮ็ดกะหมดคนจัก300คนนี่ก็พอ
<laughs> เว้าโพดพ่อใหญ่
เฮ็ดใหญ่ๆ
แต่เฮ็ดเบิดหั้นก็บ่เบิดเดะ300คน
ฮะ เฮ็ดใหญ่ๆ
เออ
เฮ็ดกว้างๆแล้วก็อย่าแอมดี
บ่แอมดิ
เออ
อย่าแอมให้มันมืด
บ่แอบดอกปิดตะปูไว้
ให้ มันโล่งไปเลย
เฮ็ดทรงบ่เรียนไว้ทาน
ให้มันเหลียวเห็นคนทางในเลยนะ
เฮาเข้าไป
เออ
ต้นไม้หยังซื้อ
บ้าง อันแอมมืดตึบอะไรมันเป็นไปทั่ว
อืม
พวกไงไปเศร้าแล้ว
เออ
เมื่อเศร้าแล้วนอนในหันเนี่ย
แต่หมู่ป้าไปเห็นดินน้ำเล่าอยู่เราเฮ็ดโกดังไว้อยู่หั่น เราบ่ใส่ไม้จักอันเลย
ใส่เหล็กก่อน
ซุมื้อเขาเบิดสมัยใส่ไม้แล้วพอ
มีแต่เหล็กกับ
เขาบ่ขายไม้ซุมื้อ
อิฐบล็อก กับเชื้อรา
อา
ร้านขายไม้ไม่ขาย
ให้เกี่ยวกันอยู่หั่นมันปวกกินบ่ได้บาด
ร้านขายไม้บ่ได้ขายพอปอมเอ้ย
เอาประตู ก็สิเอาประตูไม้คือเก่าตั่วเนาะวงกบไม้เฮ็ดสิเอาเหล็กเบิดเลย
ฮะ มันก็ได้แต่ประตูเท่านั้นไม้มันนั่นมัน
บ่แม่นมังกบ พลาสติกมีกินบ่ได้อีก
แม่น
เออ
หน้าต่างกันหน้าต่าง นั่นเด้ซุมื้อนี้แม่น
PVC ว่าติ
ไม่นี่ก็จะบ่สู้แล้วบัดนี้ ตีตินกับเราไม่บาดนี่
เออ
แต่บ่มันสิเต็กมันเราบาด
โอ้โบราณเนาะยังใหม่อยู่
ไม่จะเต็กกันนะพอทุกคน
แต่ว่าเราซุมื้อนี้
โอ้ก็เสียบแต่ว่า
คือว่าเนาะ คนมาขายข้าวใส่เหล้าเนาะ เขาไปไว้ลง
ว้ายใส่บ่ได้ที่เขาอยู่เราอ่ะหนู
แต่เราไสเพิ่นเอาไว้ลงสีใหญ่พุ่นนี่ ตลาดพุ่นเหล้าเฮา
คันแม่นเอามาง่ายก็อยากเอามาปลูกพี้อยู่เสา
เนาะ น้ำ
มันเสาใหญ่มันมายาก
บ่ได้
เสาใหญ่ โพดย้ายยาก
บ่ยากดอก ซุมื้อเขาย้ายง่ายอิหยังเขามีรถเครน
แต่สิขุดขึ้นหั้นแล้วก็โอ๊ย
เออ เขามีรถเครนซุมื้อนี้
มันหนักมันหนัก
จ้างรถเครนไป
จ้างเขาเจ้าเสาต้นเดียวซื้อเสาปูนสี่ต้นพุ่น
เออ
เสาเลยบ่เอาเลย
เสารุ่นเก่าเสาโบราณ
แต่คือเบิ่งปวกบ่กินก็ไปกินคือเนาะ
ว่ากินบ่ได้ไม้จิก ไม้โบราณเนี่ย เกิดมาเห็นเลยเนาะ
ยังก็เสาอัน เสาโบราณบ้านตัวข่อยกกแต่ไง
เออ
เสาศาลา
นี่มัน สังเกตเบิ่งสิมันไม่จิกไม่แดง
อืม
เสาศาลาแต่ต้นกอดก็บ่หุ่มเขา
มันเป็นเส้นต่อไปไงไม้จิกมันเป็นเส้น
แต่กี้มันรุ่นเก่าอยู่ดำๆเรื่องโตกกแต่เด้
เป็นเส้นเป็นเสี้ยนลายตั่ว
ปวกมันกินอยู่ แต่มันบ่ได้กินเข้าไปในมันกินน้ำขามเลยมันแตกแน่หน่อยๆเลี้ยมไปแต่ว่าขึ้นเทิงบุญ
แต่ บ่แก่ๆมากินเด้
โอ้
เสาโบราณบ่กล้ากินเด้กกแต่ใหญ่พุ่นเนาะ
ปวกเหลียงดิ
กอดบ่ห่ม
ปวกเหลียงนี่สำคัญนี่ปวกเหลียง
กอดบ่ห่มนี่บ่ปลอม
โอ้ยใหญ่นี่หั่นน่ะ
บ้านตัวข่อย
มันต้นมันใหญ่เลยล่ะ
เพิ่นฮอดเฮ็ดฮ้านหมอลำตั่ว
ตั้งแต่เสาเรือนเก่าตัวข้อยหั้นหาม7คนก็บ่ขึ้นเนาะพ่อใหญ่เนาะพากันร้องพากันเซแหล่ๆๆอยู่
มีแต่ไม้ถาก
เสาใหญ่ก็ดอกเดียวไว้
มีแต่ไม้ถากบ่เดะบัดนี้บ่แม่นไม้เลื่อยเด้อ
แม่นเจาะหูตั้งหาก
เออ
<laughs> ก็เจ้าเจาะแล้วเอาคือก็ยังสอดเข้าไปในต้นไม้เลยเห็นไหม
บ่เขางึดอยู่ดอกว่า แป้นนี่ไงส่ำไม้หินอ่อนนี่เพิ่นถากไหมเพิ่นถากจั่งใดคือถากเลย
เฮ็ดได้เด้
ความแต่กี้มันมีความอดทนเดะ
ต้นไม้มัน
เฮ็ดช่วยกัน
สิ
แต่ว่าสิเฮ็ดเรือนนี่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นนั่นไว้แต่ว่าแต่เหิงสั่วสิเฮ็ดได้เตรียม ของเตรียมหยังไว้
เรือนข้อย หลังเก่าที่ข้อยม้างลงขนาดเพิ่นต่อเสาใหม่เพิ่นยังบ่ใส่ตะปูเลย
เออ
บักๆๆเอาซุบกันกลับอยู่เลย
แม่น
อืม
เขาจะใส่คล้ายๆคือจังตะปูล่ะเป็นเดีย
ไม้เพิ่นเฮ็ดวงเป็นกลมๆเออ
เฮ็ดเดียใส่กันใส่กันแล้วก็ ซุบเข้ากันกลับอยู่เลย
<coughs> กันต้นไม้ใหญ่สิเขาเจ้าเจาะกลางนี่เพื่อ หน้า8หน้า10นี่ไม่เขาเจ้าเจาะใส่เอาดีบ่ล่ะ
นะ
เขาเจ้าสอดตั้ง ต้นแรกจนไปฮอดต้นสุดท้ายพุ่นน่ะ
แต่ว่างั้นมาเขาต้องเอาเขาตรงๆทีนี้ไหมต้อง
แม่น
เออ
แต่จะเขาทั้งหางไว้ต้องยกเขาตรงๆกึบอยู่เลยแบบนี้ยกขึ้นเลยแบบบ่มีลม
เออ
<coughs>
แข็งบ่เกินไม่เขาเจ้า ต้นมากเป็นซิวเป็นขวนหลายที่สุด
เนี่ย เดี๋ยวให้กองเพศเนี่ยเดี๋ยวมีแต่เขาไปคิด บ่มีหินจอกหินเจียหินขัดคือตะกี้ทุกมือนี่เด้อ มีแต่ซิวกับขวนน่ะ
โอ้ย แต่เพิ่นเฮ็ดเรือนเรือยการตาลเรือยต้นตาลเพิ่นยังเฮ็ดได้เนาะเรือขอนตาลเนาะ
จังว่าเนาะกกแต่กกใหญ่เพิ่นก็เอามาได้เนาะตะกี้บ่มีเด้อรถเคียนรถหยังสิยกมา จังว่าเพิ่นมาเฮ็ดเสาศาลาเขาใหญ่ขึ้นมาพอเพิ่นเอามาแบบใดจังว่ามาเฮ็ดได้เนี่ยนี่
เห็นอยู่
เพิ่นยก
บ้านตัวข้อยแต่กี้มาเอาอยู่ในพิภาษาล่ะไปเฮ็ดอั่นศาลา ช่วยกันแล้วเอาใส่อั่นรถอั่น แต่กี้มันมีรถอีแตนเดะพากันช่วยกันเอาขึ้นคนเบิดบ้านล่ะมาโจมมาช่วยกันยกขึ้นค่อยเฮ็ดค่อยนั่น
เพิ่นแก่เพิ่นงัดเนาะว่าความเนาะ
เพิ่นพระครูเพิ่นก็
เพิ่นเอาไม้งัดขึ้นเนาะ
เขาเจ้าใส่ไม้ดีดขึ้นดิ
อืม บัดยามเอาไปขึ้นขอนเลื่อยบัดนี้โอ๊ย เปลี่ยนกันเลื่อย
เอาเฮ็ดห่านขึ้นเลียอันเลียไม้ไหมเลียญาติกันไหม
เออ
มาจากก็
อย่าดึงไปดึงมา
นั่นล่ะเลียญาติกันนั่นล่ะเขาเอิ้น
ว่าดึงบ่ถือกันด่ากันที่บ้านนี่
<chuckles> กูดึงมึงดึงเลย <chuckles>
นี่ดิ นี่เฮียนข่อยเลียอยู่เด้
เออ
ข่อยเอาไว้ทั้งหลังคา ของน้ำข่อยเลียญาติกันยังไงนี่อนุรักษ์กัน
เออ หมู่หนึ่งมันสิเลื่อยแผ่นเดียวเลื่อยเป๊ะๆหมู่หนึ่งมันสิเป็นขึ้นทางเทิงนำ
คั
เรียนบัก
นมีสองเลียอย่างเงี้ยเลียน้ำกลนกันเลยไหมท่อง
เออ
เขาจะตีไว้เป็นตับเป็นตับไปแล้วเขาจะเลียน้ำกลนกัน
แม่น
แต่บัดนี้เพิ่นเลียฮอดสิสุดเลียซ้ำนี่เพิ่นบ่เลียมันขาดใช่ไหมท่อง
เออ เพิ่นเอาอันแนวตีอันแนวตอกบ่
จงไว้
มันก็สีกตัวเนาะ
จงไว้จงไว้เพิ่นจงไว้แล้วเพิ่นก็ทับเอาไม้ไปทับไว้เลย ให้ไม้เบิดยางเพิ่นจังถอดเพราะว่ามันอันตาเฮาไม้เป็นๆมันสิ
คันเลี้ยวถือกันนี่โยกบ่ถือกันนี่
นั่น วาย
หวืนกันนี่ด่ากันแล้วเลี้ยนี่ร้องมึงแล้วนี่
เครียดในการจับตีปากกันแล้วพ่อผู้ทางนี้ร้อนชินกับฟาดปากผู้ทางคุณแล้ว เพราะว่ามันเลียอยู่หลอกข้าง เวลาเขา กำลังเลียร้อนสีเลี้ยงเห็นมันก็ตีปากกัน
ตะไบบ่ขาดดิเลียตะขี้ คือถอดปุ๊บนี่ตะไบจะแทงตลอดเลยดิ ขี้นี่ออกนี่ขี้เลี้ยนี่ออกแตกพัก พักหมดเลย ผู้ใดถือกันน่ะ
ไม่ แต่ละครูจับใส่กันต้องให้ถือกันเด้ผิดกันมาได้
กันบ่ถือกันก็
เอาเลียตีกันเนี่ยมันจะเอาเลียวันเลียใส่ปากกัน
หน้าเลี้ยวคิ้วงอใส่กันแล้ว <laughs> ร้องมึงแล้วก็เดียวนี่
นี่ร้อนวันมันก็ ร้อนวันเลียมันก็ตีกันตัว
เขาเจ้าเอื้อนเดียตะขี้
เนี่ย
เขาดีดไม่เป็นตับหรอกยังเดียว
โอ้ยเฮียนยังอยู่จ้ะเอาไว้ข้างหลัง
แต่กี้ก็เลียกับไก่พรล่ะ
นั่นละ
ครับ
เดี๋ยวตะกี้
อยู่นี่ มีบ่หมู่ใบขายบ่
บ่มี เพราะว่าทางโคกเพิ่นเลียคือกัน
ที่ว่าสิบ่ค่อยมีหรอกล่ะคือสิมีอยู่ก็บ่จัก เพราะว่าเขาเจ้ามัน
เพิ่น
ใส่เรือญี่ปุ่นแล้ว
เพิ่นอยู่ปุ่นไปทางปุ่นมีอาจสิยังทางอุดรพุ่นน่ะ ทางมันโพ้นบกโพ้นหยังเพิ่นเพราะทางเพิ่นมีปลาเพิ่นเลี้ยใหม่ มารับจ้างเลี้ยใหม่นะ เลี้ยแป้น
ตะกี้เขา บ้านเฮาเลื่อยไม้นี่เลื่อยแค่น้ำมันคนบ่
แม่
มื้อนี้เขาเจ้าใส่น้ำมันดีเซล
มือมันได้เนาะตะกี้มันมีเลียเคียงก็บ่ได้พ่อเจ้าบ่เสียภาษีเจ้าก็ถูกจับ
ได้ยินเสียงเบิ่งแล้ว
จะไปหลอนเลียบึมๆเขาจับเจ้า <laughs> จับเลีย
แต่สบายใส่เลื่อยจะมีจับเบิดเด้
เฮ้ยกรมป่าไม้เขาจับมันนี่ ก็คือมือ
แต่บ้านเฮานี่มันบ่มีไม้สิเลื่อยดอก อย่างดีก็บ่เกินไม้ยูคากับไม้แก่
เลียเฮ็ดฟืนได้อยู่
เออ
ซื้อวงเดือนหน่อยวงกลมหน่อยไปเลียฟืนคือ <laughs> เท่านั้นแหละเลียฟืนนั่นตัวมือไหม
เพราะว่าป่าบ้านเฮามันก็ แตะก่อนก็หลายอยู่เด้ซุมื้อนี้บ่มีแล้วเด้
โอ้ปลาไหล แซ่บบ่พ่อใหญ่
ครับ
เพราะว่ามันเป็นปลาไหลคือจั่งปลาไหลเข้าฮูแล้วเนาะมันเบิดฝนมันก็แซ่บ
เป็นน้ำหนามันหรอก
มีนาอยู่ฝากหน่อยเนาะ
แต่สมัยซุมื้อมัน เขาฮู้บ่เขาฮู้ก็แซ่บส่ำกันแหละซุมื้อ
ลำบากหลาย
มันเป็นทันสมัยแล้วเนาะ
แม่ต้อง
เป็นป่านั่นแหละ
ก็บ่พากันหว่านเป็นดอกมีแต่พากันดำ ปลาก็หลาย
7 ไร่ดำสองคนก็แล้วเนาะทั้งลูกน้อยเนาะ
ปลาก็หลาย
ไถยากส่ำเด้หน้าทางห้วยดินเหนียวเอ้ย
เพิ่นปันควายให้ก็ได้แต่ควายแม่หมัน
เขาสิจ้างดำก็ลงทุนหลาย
แต่ว่าก็แล้วคือกันดิก็เฮ็ดไปมาคือกันนี่แล้วนำกันทุกคนอยู่ดิ
ถ้าโลกาก็ได้จ้างมาซุมื้อไว้สักทีได้จ้างว่าโลกา
โอ้ยบ่ ไอ้ท้องติดหลายหยังบ่กัน มีกาจักมัดบ่เจ้าของดำผู้เดียวแล้วเลยแม่ตะกร้าบักใหญ่แม่มันตะกร้าหรือมันหยังดอก
มันจะไม่จีบแม่นรับจ้าง เฮาจ้างไปแล้วทั้งโลกาทั้งดำนี่เนาะ
แม่น
ซุมื้อโลกาตั้งหาก
บ่
จ้างตั้งหากดำตั้งหาก
คันสิดำต้องจ้างโลกาไว้ก่อนเลย
มื้อละ400-500
อันนี้ผมก็วางแผนการไว้แล้วว่า ปีหน้าฟ้าไม้กันบ่ล้มหายตายจากกันนี่ผมว่าผมบ่กล้าเฮ็ดนาหว่านดอก ยากบักใหญ่เลย
บ่กันนะเฮา 2-3 ไร่เฮาเฮ็ดกินเฮาดำออกมันสิได้ข้าวหลาย
ผมว่าสิตกกล้าเอาดอกบ่ไหวดอก
เพิ่นนั่นว่าหว่านได้หลายก่อนดำเพิ่นว่า
เว้าซื่อๆ
มันดูแลยาก
คนเฮ็ดอยากแล้วเดียวซื่อเพิ่นว่า
แม่น
คันดำก็ว่าลงทุนหลาย คันหว่านไว้เฮ็ด 2 มื้อก็แล้วนะ
มื้อแม่น 2 มื้อน่ะมื้อเดียวซ้ำแล้ว
คนมักง่ายแม่นซุมื้อนี้เว้าง่ายเลยเนาะคนมักง่ายเนาะ แล้วแล้วแต่ได้อย่างดีเนาะ
แต่ว่าก็สำหรับเขาเจ้านาหลายแต่ว่านาหลายเฮาเฮ็ดบ่ได้ดอก ผมเฮ็ดอยู่กินนี่ซื่อว่า โอ้คือสิบ่ไหวดอกเบิ่งแล้วโอ้
ตกกาไว้ข้างตกขามเด้อพี่นายมาดำซอย
ตกกาไว้ข้างกกขามนี่ล่ะ
ดำเฮาหน้าข้างทางเฮาดำอ่างคนเลย บัดนี้เพิ่นเห็นเขาเฮางามบัดนี้ เขาดำงามกว่าเขาดำเพิ่นก็เห็นห้อยดำเพิ่นก็สิดำคือซะเนาะเพิ่นก็สิว่าตัว
เพิ่นดำบ่ได้ดอกนะเพิ่นหลาย <laughs> โอ้แซ่บคักบ่พอสุก
แล้ว
แต่ก่อนนาหลายก็บ่เคยว่าเห็นหว่านเด้ล่ะ ดึกว่าซั่น
แต่กี้ลูกเต้าเหล่าหลานบ่ไปไสเด้เนาะพ่อสุกบ่เฮ็ดแตานาเนาะซุมื้อนี้ลูกเต้าเหล่าหลานเขาไปเรียนเขาไปหาเหตุการณ์เฮ็ดงาน เอาพ่อใหญ่เฮาบัด
บ่แม่น การเฮ็ดงานแล้วบ่ฮู้จักฮอดนาพุ่นแล้ว
เออบ่จักฮอดนา
มันแต่เฒ่าๆแล้วเฮ็ดให้กินเนี่ย
ไปถามกันดิ เด็กน้อยก็ถามผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ถามเด็กน้อย ไปไสล่ะไปนาเด็กน้อยก็ว่าไปนาดิ
เออ
ซุมื้อเขามาแต่ยามขาย
ซื้อไปหยังซื้อไปไสล่ะไปกู้
ซุมื้อเขามาแต่ยามขายข้าวสิพ่อยามใดข้าวเจียวเอามาโลด <laughs> พ่อเลยมาขอเงิน
เออ
ตอนเฮ็ดเขาบ่มาเบิ่งดอก เขามาเบิ่งแต่ตอนเกี่ยว
เอาครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เฮากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วอ่ะเฮาก็เว้านัวหัวม่วนกันซื่อเฮาสิเฮ็ดได้บ่ได้ก็แล้วแต่สถานการณ์ละ พอดีมันก็ใกล้ปีใหม่ ปีหน้าฟ้าใหม่เด้อครับพี่น้อง
อีก 2 เดือน
กับบ้านกับซองแล้วว่า ผู้ทำการทำงานอยู่ในออฟฟิศหรือว่าบริษัทของเฮาก็ให้โชคให้หมานเด้อโบนัสของพี่ของน้องก็ให้มันออกทั่วผู้สิไปทางรถทางเรือก็มาเด้อครับเด้อขอให้ตลอดปลอดภัยผู้ไปทางน้ำทางอากาศที่ก็ขอให้โชคดีทุกผู้ทุกคนฮอดบ้านฮอดซองเด้อครับก็สำหรับคลิปนี้ถิ่นฐานบ้านเกิดเฮาก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ